ลูกค้านะคะมารับรถนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ ว่าประกอบอาชีพอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
คุณอนุพันธ์ครับ
สวัสดีครับ
อนุพันธ์นะคะ ลูกค้าซื้อรถรุ่นไหนไปคะวันนี้
ไออีซูซู เกรด Z ครับ
เกรด Z นะคะ แล้วก็วันนี้ลูกค้าจองเท่าไหร่คะ3,000ใช่ไหมคะ
จอง3,000ครับ
แล้วก็ออกรถภายในมิถุนาลูกค้าก็ได้ทีวีใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ขวัญฝากอะไรให้ถึงลูกค้าที่เห็นคลิปนี้เนี่ยค่ะ ว่าซื้อรถต้องซื้อที่ไหนอะไรยังไง ฝากหน่อยครับ
ซื้อรถต้องมาซื้อที่ชอแสงมงคลครับ
ซอแสงมงคล ซื้อกับเซลล์ชื่ออะไรคะ
พี่ขวัญครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆค้าขายร่ำรวย ลูกค้าขายส้มตำพิกัดอยู่ที่วังน้อยนะคะ ไปซื้อได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไงคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> ลูกค้าขายที่ไหนนะ
ที่วังน้อยค่ะ
ที่วังน้อยขายส้มตำใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค รวยๆเฮงๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ